สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plants vs Zombie ภาคจีนนะคะ เห็นมีคนบอกว่าอยากให้เล่นใน Hard Mode ให้ดูด้วยก็คือต้องกลับมาเริ่มด่านหนึ่งใหม่นะทุกคนด่านหนึ่งเล่นไปแล้วครั้งที่แล้ว กี่ด่านนะ25ด่าน มีคนบอกว่าพี่โหมดยากนี่มันยากจริงไปอัปเกรดตัวละครก่อนไหมอ่ะได้เดี๋ยวไปอัปเกรดก่อนแป๊บนึง <laughs> เพราะว่าตัวละครของเราเนี่ยยังไม่ค่อยเพียบพร้อมนี่ตรงนี้นะคะเราเล่นได้อีกครั้งหนึ่งเท่านั้นแล้วหลังจากนี้ก็คือไม่มีอีกแล้วดังนั้นเราก็เล่นตรงนี้ให้จบๆไปนะคะเป็นคลาสเรียนแล้วเขาจะแจกเงินแล้วก็แจกเหรียญมาสำหรับเอาไปซื้อต้นไม้ค่ะอ่ะโหมดทานตะวันค่ะดูซิว่าเขาจะให้เราเจอกับอะไรไม่เอาไดโนเสาร์ ซอมบี้ได้แต่ไดโนเสาร์ไม่เอา รู้สึกจะไม่มีนะเมื่อกี้ไม่มีไดโนเสาร์โผล่ เดี๋ยวนะให้เล่นอะไรอะเล่นทานตะวันเหรอ กับอะไรเนี่ย เดี๋ยวนี่ต้นอะไรวะเนี่ย โอ้ทานตะวันเลเวล5ด้วย แป๊บนึงดิ อึบ อึบ โอเค ปัญหาคือว่า มันต้องเล่นอันนี้ตัวอะไรอะทุกคนวางไว้ก่อน อะไรวะ อะไรอะทำไมมันไม่กินอะ อึ๊บตูมอุ้ย อุ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโหด เฮ้ยทานตะวันหัวสีทองด้วยอ่ะ โคตรดี แต่ปัญหาคือเดี๋ยว ราคามันขึ้นเรื่อยๆว่ะ ถ้าเปรียบเทียบตัวนี้นะคะเดี๋ยวนะหรือว่ามันต้องกดใช้วะหรือว่ามันยิงเองออโต้ เปรียบเทียบตัวนี้มันเหมือนไอ้ข้าวโพดเลยทุกคน แบบหนึ่งตังไม่พอ มันยิงเองอะนะ ทุกคนมันยิงเอง เดี๋ยว ฉันต้องวางไว้ในเลนนี้ด้วยหรือเปล่าวะ อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน อย่าเพิ่งกิน โอ้ข้างบนนี้โอเค อ๋อต้องมีระยะของมันด้วยทุกคน อ่ะ ในตัวนี้ไม่แน่ใจว่าในของเวอร์ชันไทยมีตัวนี้หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะมีปะ บอกหน่อยดิมีปะ ถ้ามีก็ดีเพราะว่าชอบอะไรที่มันไม่ต้องยิงเองไงทุกคน ฉันยิงไม่ทัน โอเคสะสมเงินไปค่ะ โอ้ยโหดอยู่ เหมือนข้าวโพดบอมภาคหนึ่งเลย ปึ๊บ ดีมากอ่ะงั้นส่งซอมบี้มาเลยส่งซอมบี้มาเลย ต้องใช้เงินเยอะอยู่นะ <laughs> ต้องใช้เงินเยอะอยู่ปึ๊บ โอเค เฮ้ยดี ชอบชอบ ตังค์ไม่พอวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ค่อยๆใส่ เฮ้ย มาดูพลังของตัวนี้กัน มาดูพลังของตัวนี้กัน ปึ๊บ อุ้ย เสียงดังจัง ตุ้ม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  โอ้กากาทั่วมา ไม่น่ารีบใช้พลังเลยแป๊บนึงแป๊บนึงนะ เดี๋ยวให้เดินเข้ามาใกล้ๆกว่านี้ เดี๋ยวฉันจะใส่ plant food ให้เดินเข้ามาใกล้กว่านี้ แป๊บนึง ใส่ plant food ละอะใส่ ปึ๊บ ตุ้ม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  เอ้า ใส่อีกใส่อีกใส่อีก ใส่อีกใส่อีก ตุ้ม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  เฮ้ยแย่ละ แย่ละ โอเคแม่งตุ้มใส่อิม plant food หมดแล้วทุกคน plant food หมดแล้ว เอาไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวยื้อให้มันทุบต้นไม้ก่อน แป๊บหนึ่ง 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 โอ้ทุบต้นไม้ก่อนทุบต้นไม้ก่อน ฮึบฮึบ โอ้ไม่เป็นไรยังมีรถ ยังมีรถ โอเคยื้ออะยื้อยื้อ ยื้อยื้อ ยื้อ ยื้อ ตูมโอเค มันยิงถอยหลังให้เปล่าวะ มันยิงถอยหลังให้เปล่าวะ ยิงหน่อยดิ มันไม่ยิงให้อ่ะเออมาแล้วมาแล้วมาแล้วตูม ยังไม่ตายอีก ยื้อค่ะยื้อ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  ฮึบ ฮึบ ยื้อ ไม่ เรารอได้เรารอได้เรารอได้ ฮึบฮึบ ฮึบอย่าเพิ่งเดิน อย่าเพิ่งเดิน โถเอ้ย อ่ะอย่างน้อยก็ผ่านโอเค อ่ะรับรางวัลต่อไปนะคะก็เป็นด่านของบลูเบอรี่ค่ะก็สนุกดีนะมันมีด่านใหม่ๆมาเรื่อยๆมีพืชตัวใหม่ๆมาให้ลองเล่นเรื่อยๆนะมันไม่ได้ซ้ำกันเอาอีกแล้วโลมาอีกแล้ว โอเครอบนี้ก็มีบลูเบอรี่ เลเวล5ค่อยๆค่อยๆโอเค ใส่ไปใส่ไป ปึ๊บ โอเค ค่อยๆค่อยๆค่อยๆปลุก ปึ๊บ ใส่ไป โอเค ยังแผ่นฟูยังไม่มา ปึ๊บ เราโหดแน่นอน ว่าแต่ไอตัวนี้มันเอาไว้ทำอะไรวะ คือตัวเนี้ยเคยเจอใน Plants vs Zombie Hero ทุกคน แต่ไม่เคยเจอในเกมนี้ ฮึบ โอเค โอเค มีความรู้สึกว่ามันจะมาโหดเหมือนกันนะเนี่ย ทึบ ปึ๊บ เฮ้ย มาช็อตข้างหน้าสิ โอเค อ่ะ เอา plant food ปึ๊บ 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 โอเค โอเค นี่ไง คล้ายๆ Plants vs Zombie Hero จริงๆด้วย มันจะโยนแล้วก็จะมีคราบเหนียวๆมา อ่ะ ค่อยๆ ค่อยๆ อ่ะ ค่อยๆ ใส่ไป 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 ปึ๊บ โอเค มา ต่อข้างหน้า ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย โหด โคตรโหด หลังจากนี้ใส่บลูเบอร์รี่รัวๆค่ะ ไม่ให้มันขยับ หูเงินโคตรเยอะ โอเค โอเค เงินโคตรเยอะ พอแล้วมั้งเนี่ย เงินน่ะ เดี๋ยวจะถอนทานตะวันทิ้งละ อ่ะ ถอนทิ้งละ ใส่บลูเบอร์รี่เข้าไป ปึ๊บ ง่ายๆเนาะ อ่ะ ถอน อ่ะ ใส่บลูเบอร์รี่ plant food effect มา เดี๋ยวลองใส่กับไอ้ตัวนี้ดู ใส่ปั๊บ อ้าว อะไรวะ อ๋อ มันจะบอกว่าซอมบี้ตัวนี้มันแพ้ตัวอะไร ซึ่งเราไม่มีสักตัว <laughs> โอ้โห เต็มพื้นเลยทุกคน โอเค มันไม่ได้โผล่มาเลยนะ ไอ้ตัวเมื่อกี้เนี่ยโผล่มาแล้ว เห็นโล่หน่อยๆนึงแหละ โผล่มายังไม่ทันครึ่งตัวเลย ตายแล้ว โอเค ใส่ plant food ให้กับตัวนี้อีกรอบนึงแล้วกัน อุ๊ย อุ๊ย มือไปโดนอะไรวะ โอเค โอเค อ่ะ ใส่ตรงนี้ โอ้โห ซอมบี้เลเวล 5 ด้วย แต่มาเจอบลูเบอร์รี่เลเวล 5 มันก็สู้เราไม่ได้ อ่ะ ฉันใส่ไปเรื่อยๆ ใส่ไปเรื่อยๆ จบแล้วมั้ง อ่ะ เอาใส่บลูเบอร์รี่ค่ะ อ่ะ plant food มา อ่ะ เอาใส่ตัวนี้ ปึ๊บ ตูม โอเคหมดยัง ยังไม่หมดอีก เยอะจริง โอเค ปึ๊บ เอาทานตะวันมาใส่แบบดักข้างหน้าให้มันเสียเวลากิน โอเค โคตรโหด อะไรกันเนี่ย ขนาดนี้วันนี้ฝนฝ่าอะไร ฝนฟ้าคะนอง เป็นบางจุด ซอมบี้ทั้งหลายอย่าเดินในที่โล่ง เพราะว่าอาจจะโดนฟ้าผ่าได้ โอเค โคตรรวย โคตรรวย อ่ะ หมดแล้ว จบค่ะ เย้ ง่ายนะ ตัวบลูเบอร์รี่มันโหดไง อ่ะ ด่านต่อไป ด่านต่อไปเป็นด่านของทอนัทค่ะ ไป รอบนี้มีตัวบินด้วย ให้เราเลือกพืชได้ไหม ขอเลือกพืชเองได้ไหม ได้ไหมอะ ไม่ได้ มันไม่ให้ ไอตัวนี้มันต้องกดยิงนี่หว่า ไม่ค่อยชอบเลย โอเค ปึ๊บ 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 ยิงตรงนี้ค่ะ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ยิงตรงกลางนี้ได้ปะ ตุ้ม โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ตุ้ม โอเค เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่ ตุ้ม โอเค ตุ้ม โอเค เอามา อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยว แป๊บนึง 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 ตุ้ม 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 โอ้ยมันมาเยอะอะ มาเยอะเกินไป มาเยอะเกินไป แป๊บนึง ตุ้ม ตุ้ม เฮ้ย เดี๋ยวมันจะ ไอ้นี่มาข้างหลังแน่เลยอะ ส่งอิมมาข้างหลังแน่เลย ตุ้ม ตุ้ม ดักก่อน ดักก่อน โอเค โอเค ตรงนี้ ทำไมมันให้มาเยอะจังวะ ให้มาโคตรเยอะ เดี๋ยวค่อยๆใส่ไป ปึ๊บ ปึ๊บ ข้างบน ปึ๊บ ข้างล่าง ปึ๊บ ปึ๊บ รอแป๊บ รอผลิตแป๊บ ข้างล่างเยอะจังวะ ปึ๊บ ยังไม่หมดอีกข้างล่าง รอผลิตแป๊บหนึ่ง รอผลิตแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ ตูม โอ้ยมันเยอะจัง โอเค จะแตกแล้ว ฮึบ เอ้ย ข้างบนก็จะแตก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค เก็บเงิน ฮึบ ใส่ ตูม เฮ้ย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ตูม โอเค ตูม ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เนี่ยไม่ชอบอะไรที่มันเป็นแบบนี้เลยทุกคน ที่ต้องมานั่งยิงมือ บริหารไม่ค่อยทัน โอเค โชคดีที่ทอนัทช่วยยื้อเอาไว้ ข้างบน อย่าแตกเด้อ นี่จะจบแล้วนี่ จะหมดแล้วนี่ ฮึบ โอเค รอแป๊บ รอแป๊บ โอเค อันนี้ใส่อะไรอ่ะ อันนี้ใส่อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ยิงออโต้ โอเค โอเค โอ้ งั้นใส่ไปให้หมดเลย โอเค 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 ฉันดีมาก ดีมาก ดีมาก ข้างล่าง ข้างบน โอเค ฮึบ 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 ยังเหลืออีก2ตัว ปั๊บ ยังเหลืออีก ข้างบนยังไม่แตก ข้างบนยังไม่แตก รอแป๊บนะ รอผลิตแป๊บ ฮึบ อ่ะ อีกครั้งหนึ่งน่าจะตาย ฟึบ ตายยัง เรียบร้อยค่ะ โอเค จบปะ ด่านต่อไป ต่อไปเป็นชอมเปอร์ค่ะ โอ้ นี่มันลูกเกาลัดนี่นะ เฮ้ย น่ารักอะ ลูกเกาลัดน่ารัก โอเค เราค่อยๆปลูกไปแบบหนึ่ง มันทำอะไรได้บ้างวะลูกเกาลัด อ่ะค่อยๆปลูกไป อาจจะเอาชอมเปอร์ไปช่วยข้างหลังเป็น backup ให้ ไม่รู้ว่าตัวข้างหน้ามันทำอะไรได้บ้าง ฮึบ ฮึบ ใส่เข้าไป โอเค มาดูกันนะคะว่าเกาลัดทำอะไร อ๋อมันชก โอเค เอ้ยถ้าเกิดเราวางซ้อนได้ไหมอะ โอเคถ้าวางเกาลัดซ้อนได้ไหมอะ ไหนลองวางซ้อนไว้ตรงนี้ได้ไหม วางซ้อนตัวนี้มันก็จะมีลูกอยู่ที่เลนนี้ใช่ปะ เออถัดไปอีกเลนหนึ่ง ก็โอเคนะ ฉันว่าก็โอเคนะ เอาอันนี้ใส่แถวหนึ่ง เอาเดี๋ยว ผิดเผลอผิดพลาดไปหน่อยหนึ่ง วางไว้ตรงนี้ โอเคถอน ฮึบ ฮึบ เอ้ย ชอปเปอร์มันไม่จัดการตัวนี้วะ จัดการเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยมันก็แตกง่ายเหมือนกันวะ เดี๋ยวเอาอันนี้ใส่ โอเค แป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ โอเคตัวนี้ถอน สรุปเกาลัดนี่มันดีหรือมันไม่ดีวะเนี่ย ปึ๊บ โอ้โอ้ดูชอปเปอร์ เมื่อกี้ท่าใหม่เหรอ skill ใหม่เหรอมันกินรวบเลยทุกคน เหมือนมันกินรวบเลย เอาแล้วไงข้างบนเอาแล้วไง ข้างบนเอาแล้วไง ใส่พลังชอปเปอร์ ถ้า ulti มันก็กินไม่หมดนะเนี่ย มันไม่ได้กินหมดทุกตัวในแถว โอเค เดี๋ยวใส่ชอปเปอร์ต่อ ดูดเรียบร้อย ปึ๊บ ชอปเปอร์ ดูด โอเคเหลือตัวหนึ่ง ฮึบ ข้างล่างชอปเปอร์ โอ้ไม่ ยังไงดีวะ ฮึบ โอเคก็ยังดี ก็ยังดี สรุปเกาลัดไม่ค่อยช่วยอะไรเลยเนาะ ถอน ชอปเปอร์ซ้อนสองดีกว่าไหม เฮ้ยเลนกลางเลนกลางได้ไอ้นี่เยอะเลยทุกคน เลนกลางได้ food plant เยอะเลย โอเค Chomper ปึ๊บ เกาลัดปึ๊บ โอเคเราเปลี่ยนเป็นตัว Primal ในเลนหลังนี้ไหมทุกคน อุ้ยมีไอตัวนี้มาด้วย ตัวอ่านหนังสือพิมพ์มาด้วยเกลียดมากเลยอะ โอ้ยเกลียดมากเลยอะตัวอ่านหนังสือพิมพ์อะ เอ้าทำไมกดไม่ได้แล้ววะ โอเคโอเค โอ้ Chopper โอเคเอ้ยเนี่ยมันมี skill แปลกๆใหม่ของมัน โอเค ปึ๊บกินมาปั๊บ เนี่ย skill ใหม่ ของ Chomper level 5ใส่เลนล่าง โอเค เมื่อกี้ใส่ผิดแน่เลยอะ งาม เปล่าออกปึ๊บ โอเค ค่อยๆถอนทุกคนฉันรวยแล้วถอนดีกว่า โอเคค่อยๆผลักไป ค่อยๆผลักไป งามโอ้โหสุดยอด <chuckles> เออชอบ skill 5ว่ะดีว่ะ โอเคค่อยๆกินไปนะค่อยๆกินไป เลนกลางอะอยากได้ food plant อะอยากได้ plant food งาม เราควรวาง Chomper ซ้อน2อันเนี้ย จริงๆอันเนี้ย อ่ะวางแล้ว วางแล้ว วางแล้ว เลนกลาง งาม โอเค ฮึบ งาม โอเคมีตังก็ซื้อ Chopper ไป อ่ะลองใส่ plant food กับเกาลัดดู เกิดอะไรขึ้น โอ้ยมันส่งลูกไปตี ส่งเกาลัดไปตี ก็โอเคอยู่นะ ก็ได้อยู่ กินงาม โอเค ชอมเปอร์ อ้วมโอ้โห คำโคตรใหญ่ ง่ำ ง่ำโอ้ยคำใหญ่คำใหญ่ ฉันชอบเพลงจัง ง่ำ โอเค เนี่ยใส่ชอมเปอร์ไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็ชนะแล้วเนี่ย ง่ำ ความจริงเราจะชนะเร็วกว่านี้ถ้าเราวางชอมเปอร์ซ้อนไว้หลายๆชั้น โอเคเรียบร้อยค่ะชอมเปอร์จ้า ปะด่านต่อไป สุดท้ายท้ายสุดนะคะน่าจะเล่นไม่ได้แล้วนะหรือว่าอนาคตมันอาจจะเปลี่ยนอะไรมาให้หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะตัวนี้นะคะมะระใช่ปะตัวมะระใช่ปะอุ้ย รอบนี้มีม้ามาด้วยทุกคน โอเค อ่ะวางไว้งี้ก่อนละกัน อุ๊ยอันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย จะบ้าหรือเปล่า อะไรเนี่ย ไอ้สัญลักษณ์นี้ก็น่ารำคาญเหมือนกัน ทำไมฉันต้องมาเจอไก่ โอเค ตูม ไอ้นี่ก็โหดเกิน ไอ้นี่ก็โหดเกิน โอเค เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมือฉัน มือฉัน มันก็โหดเกินทุกคน โอเคมา ค่อยๆไปฉันเติมเรื่อยๆตอนนี้แตกไปแล้ว4 เห <laughs> ลือแค่อันเดียวคือข้างบน เฮ้ยเดี๋ยว แถวล่าง แถวล่าง โอเคต้องถอนออกทุกคน ต้องถอนออก โอเค โอเค เรียบร้อย อุ้ยเกือบตายเมื่อกี้มาโคตรเยอะ เอาเรียบร้อยแล้วเหรอ ยากหรือง่ายวันเนี้ย <laughs> ตอนมาก็รู้สึกยากนะพอเล่นจบแล้วรู้สึกง่ายอ่ะเราเก็บได้ทุกด่านแล้วอะ ขอให้มันมีเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะไม่รู้ว่ามันจะมีเปลี่ยนหรือเปล่า อ่ะเรามาซื้อของกัน ของมันถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะคะซื้อได้ไม่เกิน13 13ดังนั้นเราก็ซื้อชอมเปอร์ไปให้หมด หมดแล้วซื้อครบหมดแล้วนะคะที่เขาให้มาดังนั้น ไม่มีแล้วทุกคนเห็นปะหายไปเลยนะช่องนั้นเดี๋ยวไปอัปเกรดต้นไม้ก่อนแป๊บนึงนะก็มีชอมเปอร์ ขึ้นเป็นเลเวล3แล้วค่ะ อัปเกรดอีก ขึ้นไปเลเวล4แล้วจ้า หมดยัง อัปเกรดไม่ได้แล้วอะได้เต็มที่เลเวล4อ่ะตัวนี้ ตังไม่พอ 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 ทำอะไรไม่ได้ละ ตังไม่พอ เอาละค่ะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ในการจัดการนะคะ ยังมีพืชอีกหลายตัวที่เราไม่มีเลยทุกคน ดังนั้นเราควรจะไปหาพืชตัวอื่นก่อนที่จำเป็นนะคะ ในการที่จะสู้ hard mode ในด่านนี้ทุกคน ดังนั้นก่อนที่จะเล่น hard mode ด่านนี้ เราขอย้ายไปโลกอื่นก่อนไหม เดี๋ยวรอบหน้ามาว่ากันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจ้า เจอกันใหม่พันหน้าค่ะ บ๊ายบาย